สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้ค่ะจะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินเดินตามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบทรงตั๊กแตนนะคะ เป็นของยี่ห้อโรบินค่ะ รุ่น PRO 200 นะคะ Pro 200 ตัวโรตารี่ตัวนี้นะคะ มันก็จะอยู่ที่ 67 เซนเนี่ยค่ะ ค่อนข้างยาว เครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะค่ะ ขนาดก็ 2 แรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดยรอบนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใหม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องตัวนี้กันนะคะ นะคะลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ที่เพจร้านเก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ